ศิลปะแห่งการดำรงชีวิต คือศิลปะแห่งการตาย เมื่อไม่นานมานี้ เทเรล โจนได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่บ้านของเขาในคอปเปอร์ฮิลล์ รัฐเวอร์จิเนีย ประมาณ เก้า ปีที่แล้ว เขาได้เข้ารับการอบรมวิปัสสนา และได้ชวนไดแอนภรรยามาปฏิบัติด้วย ทั้งคู่กลายเป็นผู้ปฏิบัติที่เอาจริงเอาจัง โดยมาเข้ารับการอบรมและมาเป็นธรรมบริกร บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้จะรู้ว่าเทเรลใกล้เสียชีวิต แต่นั่นก็ไม่อาจหยุดยั้งให้คนทั้งสองคนมารับใช้ธรรมะได้ ก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตประมาณ สองสาม สัปดาห์ ทั้งคู่ต่างง่วนอยู่กับหน้าที่ลงทะเบียนผู้สมัครเข้ารับการอบรม ซึ่งจัดขึ้นภายนอกศูนย์ใกล้กับเขตที่พวกเขาอยู่ สองสัปดาห์ก่อนเทเรลจะเสียชีวิต ไดแอนขับรถขึ้นไปที่ธรรมธารา ซึ่งอยู่ทางเหนือนานถึง สิบสอง ชั่วโมง ทั้งคู่ต้องการไปคารวะท่านอาจารย์และมาตาจี เพื่อแสดงความขอบคุณที่ท่านได้มอบวิปัสสนาให้เป็นของขวัญแก่ชีวิตของพวกเขา ตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น เทเรลเป็นผู้ให้ความบันดาลใจแก่ทุกคน เพราะเขาได้แสดงความ เพราะเขาไม่แสดงความกลัวหรือเสียใจเลย มีแต่ความเบิกบานและความกตัญญู เขายินดีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกของตนเองและความตายที่กำลังย่างกรายเข้ามา โดยอธิบายว่า เขาและไดแอนต้องการหาทางลดความยึดติดที่ทั้งสองมีต่อกัน เพื่อว่าเมื่อใครคนใดคนหนึ่งจากไป อีกฝ่ายจะได้ไม่ต้องทนทรมานกับความทุกข์อันแสนสาหัส และทั้งคู่ก็ได้ตระหนักว่าวิปัสสนาคือคำตอบของพวกเขา ทั้งสองยังคงรักษาสติ ระลึกรู้ในเวทนาอยู่ได้ แม้จะรู้สึกเสียใจกับการต้องพรากจากกัน แต่ละวันพวกเขาจะนั่งปฏิบัติด้วยกัน บางครั้งก็ติดต่อกันเป็นเวลานานหลายชั่วโมง เพื่อเฝ้าดูความเศร้า ความกลัว และเวทนา ด้วยจิตที่มีอุเบกขาอย่างยิ่ง ความปรารถนาอันแรงกล้าที่สุดในขณะใกล้ตายของเทเรลก็คือ ขอให้มีจิตใจที่สงบ มีอุเบกขา รับรู้เวทนาด้วยความมั่นคง